สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับ Arter News นะครับก็ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับล่าสุดนะครับก็ได้ไป ทอดกฐินนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็ได้มีนักข่าวนะครับไปถามนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ทนายตั้มนะครับ ทางบิ๊กโจ๊กก็ได้พูดออกมาเต็มปากเต็มคำเลยครับว่า ไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้นไม่ขอฝากไม่อะไรทั้งนั้นครับก็ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับก็ยังไงก็ ไม่สามารถอยู่เหนือกฎหมายได้นะครับก็ บิ๊กโจ๊กก็ช่วงนี้นะครับก็หน้าตาผ่องใสนะครับสดใสนะครับก็ได้ผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็ เดินสายนะครับทำบุญทอดกฐินนะครับ ก็ ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรนะครับก็ทำบุญปกตินะครับแล้วก็ไปคนเดียวด้วย นะครับไม่ได้มีครอบครัวไปคนเดียวนะครับก็ปกติเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว ไม่ว่าจะ เกี่ยวกับสมาคมชาวปากใต้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เป็นประธานในการทำบุญทอดกฐินอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เป็นคนชอบสายบุญนะครับก็ โอกาสบิ๊กโจ๊กที่จะได้กลับมาเป็นรองผบ.ตร.ไหมก็น่าจะต้องรอกันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับเพราะว่า ตรงนี้ผมมองว่าบิ๊กโจ๊กก็น่าจะอยู่ในช่วงแบบว่าไม่ออกสื่อเก็บตัวนะครับไม่ไปพูดเกี่ยวกับ ทำให้ใครมันแบบ เดี๋ยวเรื่องมันจะกลายเป็นเข้าตัวอีกมันก็เลยกลายเป็นแบบ ทำให้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะ การใช้ชีวิตการอะไรจะอยู่ลำบากครับเวลาพูดง่ายๆว่า พออย่างสมมุติเนี่ยทนายตั้มมีคดี ใช่ไหม แล้วยิ่งเราไปพูดหรือไปออกความคิดเห็นอีกเนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวเองอ่ะแบบ ย้อนกลับตีกลับมาเพราะว่าจะอย่าลืมนะบิ๊กโจ๊กเป็นคนดังนะครับเป็นคนในสังคมเป็นคนที่อยู่ในจุดที่ว่าสูงที่สุดนะครับก็เป็นรองผบ.ตร.อ่ะคือถ้าเกิดไม่โดนนี่ก็คือได้เป็นผบ.ตร.แน่ แต่ก็เชื่ออย่างนึงนะครับว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะได้กลับมาเพราะว่า ก็มีแรงเชียร์แรงใจเยอะนะครับจาก ชาวบ้านแล้วก็จาก FC นะครับหรือประชาชนนะครับส่วนใหญ่นะครับที่ชื่นชอบในการทำงานของบิ๊กโจ๊กนะครับก็ตรงนี้บิ๊กโจ๊กก็ น่าจะรับรู้ได้แล้วครับว่าจริงๆแล้วก็น่าจะมี FC เยอะนะครับเพราะว่าจากที่ไป ทอดกฐินหรือไปอะไรนะครับก็มีคนขอถ่ายรูปมีอะไรเงี้ยครับก็ ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะนะครับที่มีผู้คนชื่นชอบนะครับ ในส่วนเรื่องต่างๆของการที่ว่ามีคนออกมาแฉ อย่างนั้นอย่างนี้1 2 3 4 5เคยมันก็เป็นแค่คำพูดของคนคนหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ คือเราเอามองปัจจุบันความจริงก็คืออย่างตอนนี้นะครับบิ๊กโจ๊กนะครับก็ ก็ยังไม่ได้โดนดำเนินคดีหรืออะไรนะครับก็แค่ออกจากราชการนะครับเพราะว่า คดี ที่เขากล่าวหามาเนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่จบนะครับก็คือกล่าวหาว่ามีพัวพันกับเว็บพนันนะครับ แต่บิ๊กโจ๊กก็ เขาเรียกไง โดนกล่าวหามาว่ามีพัวพันกับเว็บพนันนะครับ ก็ไปอยู่ในชั้น ทางปปช.ตรวจสอบอะไรเงี้ยครับก็คือ ยังไม่ได้มีการชี้ขาดว่าบิ๊กโจ๊กผิดจริงอะไรเงี้ยก็ยังถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ โอเคอาจจะไม่ได้กลับไปทำงานหรือว่าไม่ได้กลับไป รับใช้พี่น้องประชาชนหรือไม่ได้กลับไปเป็นตำรวจนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ติดคุกอ่ะก็ยังไม่ได้โดนดำเนินคดีเหมือนอย่างทนายตั้มนะครับ ถ้าเราพูดกันแบบตรงๆก็คือถ้าเกิดผิดจริงป่านนี้ก็คือน่าจะโดนติดคุกไปแล้วใช่ไหม เพราะว่าสังเกตไหมไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ถ้าผิดจริงนะมันอยู่ไม่ได้นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ เขาจับติดคุกหมดละอันเนี้ย คือ มันไม่ได้ว่าเป็น2มาตรฐานหรอกใช่ไหมถ้า2มาตรฐานเราก็ต้องโยงขึ้นไปในตำรวจในระดับเดียวกันนะฮะที่โดนเหมือนกันแต่ก็ โดนปฏิบัติไม่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องไปดูตรงนั้นใช่ไหม ก็ทางนู้นเขาก็ยังแก้ต่างได้ทาง ที่โดนเหมือนกันนะก็ยังมีแก้ต่างได้อะไรได้ทางนี้ก็แก้ต่างได้เหมือนกัน คือมันไม่มีใครผิดเลยอะตอนเนี้ย <laughs> ยังไม่มีใครผิดเลย ก็อยู่ในชั้นของปปช.ที่ว่าจะต้องไปไต่สวนไปตรวจสอบไปอะไรเงี้ยถึงจะ ฟันธงได้ว่าผิดจริงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็ พูดง่ายๆว่า ประชาชนน่ะก็ส่วนใหญ่นะคือเขามองภาพรวมไงเขามองจากแบบว่าดูข่าวมาเนี่ย ใช่ไหมสำนักข่าวเขาก็เอามาลงก็ดูข่าวกันก็ ทั้งวิเคราะห์และแยกแยะแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะคือพูดง่ายๆว่าวิเคราะห์แยกแยะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือ มันก็ไม่ได้ มองว่าแบบ เขาก็น่าจะดูออกอะว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม แต่คือว่าแต่ก็ต้องเข้าใจว่าคนชอบเขาก็มีคนไม่ชอบเขาก็มีอันนี้เราไม่ว่ากัน ไอ้ตรงเนี้ยใช่ไหมคืออย่างสมมติผมทำเกี่ยว กับบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรือว่าลงบ่อยๆเนี่ยโอเคคือผมลงบ่อยๆเนี่ยโอเคก็มันมีคนดูเยอะไงผมก็เลยทำลงบ่อยๆใช่ไหม ถ้าผมไปลงอย่างอื่นแล้วมันไม่มีคนดูอ่ะ <laughs> ผมจะทำลงมาทำไมใช่ไหมก็คือตอนแรกอ่ะคือผมทำลงก็มีคนเข้ามาดูเยอะใช่ไหม แล้วทีเนี้ย พอเราไปทำอย่างอื่นมันก็ไม่มีคนดูพอเราทำตรงนี้แล้วมันลงเยอะโอเคเราก็ทำตรงนี้ แต่ว่าบางคนก็เข้ามาดูเอ้ยไม่มีอะไรจะลงแล้วหรออะไรเงี้ยใช่ไหมก็คือแบบ เราก็เข้าใจว่าความหมายว่าอยากดูอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างเงี้ย ก็ได้ก็เดี๋ยวจะพยายามจะทำให้อย่างอื่น แต่คือ ตรงเนี้ยคือที่ทำลงไปเนี่ยก็คือว่าคือมัน คือถ้าเกิดใครได้ดูตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่แรกเลยอะย้อนไปสักปีหนึ่งอะเนี่ยดูตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่กำนันนกเลยหรือว่าย้อนไปก่อนหน้านั้นก็ได้คือถ้าใครย้อนไปมันจะรู้เลยว่าอะไรคืออะไร1 2 3เป็นยังไง คือจะรู้เลยใช่ไหม คือจะไม่มาแบบโอเคบางคนอาจจะแบบแตกฉานหรือแบบว่ารู้ข้อมูลเยอะอะไรเยอะ ก็อาจจะคิดต่างก็ได้ว่า ใช่ไหม คือตรงเนี้ยมันพ่วงด้วยในขั้วของการเมืองด้วยอย่างเนี้ยมันพ่วงมันต้องพ่วงดิไม่พ่วงได้ไงอ่ะใช่ไหมมันอยู่ในขั้วของการเมืองด้วยว่าใครเป็นลองสมมุติว่าถ้าลอง ตอนเนี้ยถ้าสมมุติว่าถ้าเป็น พลเอก ประวิตรใช่ไหม ถ้าเป็นนายกอ่ะ มันจะยังไง มันก็อาจจะ ดีขึ้นก็ได้หรือยังไงเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหมแต่ตรงนี้มันเป็นอีกคนหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันไม่ใช่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่คือทุกคนมันอยู่ด้วยในข้อของกฎหมายไงอยู่ในข้อของว่าทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายไงใช่ไหม ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ มันจะมา เหนือกว่ากฎหมายมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องอยู่ในใต้ของข้อกฎหมายอย่าเอามารวมกันว่าเอ้ยถ้าไปอยู่ตรงนั้นถ้าไปอยู่ตรงนี้แล้วมันจะดีกว่าแล้วมันจะนั่นกว่า ถ้าตอนนั้นที่อยู่กับ คุณประวิตรอ่ะถ้าอยู่กับ ลุงประวิตรอ่ะแล้วถามว่าตอนนั้นแล้วจะบิ๊กโจ๊กเขาจะโดนย้ายไปสำนักงานนายกทำไมใช่ไหมจะไปฟ้องบิ๊กตู่ทำไมว่า ใช่ไหม นั่นแหละมันต้องมองเกมให้ออกอะว่าจริงๆแล้วคือแบบ ใครๆเขาก็ไม่ได้อยากจะให้โดนโยกย้ายไปหรอกเขาอยู่ตรงนี้เขาก็ดีอยู่แล้วทำไมคนอื่นถึงไม่โดนล่ะใช่ไหม ก็ลองดูกันไปนะครับว่า จริงๆแล้วอะ ในความรู้สึกก็อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมา เรียกว่าต้องได้กลับมาดีกว่าคืออยากให้กลับมาครับเพื่อได้มาช่วยเหลือประชาชนมากที่สุด ไอ้ตรงเนี้ยเรื่องสีท่งสีเทาอะไรเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่ได้ไปอยู่กับเขาเราไม่ได้ไปใกล้ชิดกับเขาเราไม่รู้เบื้องลึกหนาบางมันเป็นการแค่การวิเคราะห์ ไปแล้วก็วิเคราะห์มาวิเคราะห์แบบ ที่เราเห็นจากสำนักข่าวเอามารายงานเราเป็นแค่การวิเคราะห์ใช่ไหม จริงๆแล้วเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางตรงนั้นเป็นยังไงใช่ไหม บางทีก็อาจจะไม่ได้ทำก็ได้ ใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้ทำไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำเนี่ยที่โดนทุกวันนี้ก็อาจจะไม่รู้เลยอยู่ดีๆก็งงๆอ้าวกูโดนแล้วอ้าวซวยแล้วอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ใครจะไปรู้ จะมาอ้างว่าเอ้ยก็รู้จักมินนี่ไปร้องเพลง ต้องเข้าใจก่อนนะว่าบางที คือถ้าพูดตามหลักการแบบ ผมก็ไม่ได้รู้จักหมดทุกคนหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> หรือว่าจัดงานวันเกิดมาเอาเพื่อนชวนเพื่อนมานั่งกิน เราก็ยังไม่รู้เลยไอ้นี่มันใครวะมานั่งกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราจะมาแนะนำตัวอาจจะรู้ใช่ไหมแต่เราไม่รู้อ่ะมันอาจจะไปขายยาบ้าเราก็ไม่รู้มันไปขายอะไร สิ่งผิดกฎหมายเราก็ไม่รู้ใช่ไหม แล้ววันหนึ่งมันโดนมาอ้าวกูซวยเลยเอากูชวนหมายถึงว่าเนี่ยจัดงานวันเกิดแล้วก็เขาก็ เพื่อนต่อเอามานั่งกินด้วยเพราะว่าก็เป็นตำรวจระดับสูงเราก็ไม่รู้ไงว่า <laughs> คนนี้เป็นใครอะไรยังไงอันนี้มันก็เป็นส่วนที่ต้องไปคิดดูว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม จริงๆแล้วอ่ะ ก็นั่นเนี่ยก็ ต้องลองดูนะครับว่าจริงๆแล้วเรา ลองดูวิเคราะห์กันไปยาวๆนะครับว่าตรงเนี้ยเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือมันจะไปจบลงตรงไหนอะไรยังไง แต่ผมว่าคงไม่นานหรอกก็คงเร็วๆนี้แหละผมว่ายังไงบิ๊กโจ๊กก็ต้องได้กลับมานะแต่ถ้าไม่ได้กลับมาก็ไม่เป็นไรครับก็ ผมว่าอย่างอื่นก็มีรอรับท่านอยู่อ่ะท่านก็สามารถทำอย่างอื่นได้อ่ะ พูดง่ายว่าจะไปทำเกี่ยวกับว่าเป็นการวิเคราะห์ข่าววิเคราะห์อะไรเงี้ยเกี่ยวกับสำนักข่าวต่างๆที่ว่าเรียกเชิญไปเหมือนเป็นกูรูวิเคราะห์โหยังไงก็ได้อะ ในความรู้สึกผมนะ ก็ ตรงนี้นะก็ต้องรอดูกันยาวๆนะครับก็จริงๆแล้วก็อยากให้บิ๊กโจ๊กได้กลับมาทำงานนะครับก็จะได้ช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดตัวผมเองก็ยังไม่เคยเจอท่านหรือว่ายังไม่เคยได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่เคยเจอดูแต่ในข่าวนี่แหละใช่ไหมแต่ก็มีคนที่แบบว่าเข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับแล้วก็เหมือนส่งกำลังใจให้นะครับ ก็ยินดีด้วยครับแล้วที่บิ๊กโจ๊กมีคนชอบเยอะมากนะครับก็บางคนไม่ชอบก็มีเราก็ไม่ว่ากันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับเวลาลงคลิปท่านก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ Arter News ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ